สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับทางช่อง YouTube นะครับสิทธิพงษ์ศรีวงศ์ษานะครับ มื้อนี้พาเพื่อน เอฟ ซี นะครับมา เฮ็ดปุ๋ยหมักหรือว่าปุ๋ยอินทรีย์เฮาไว้ใส่นะครับโดยใส่วัสดุนะครับที่มีในท้องถิ่นเฮา บ่ว่าจะเป็น ฟางนะครับที่อยู่ท้องไร่ท้องนานะครับ หรือจะเป็น อ่าพวกใบไม้นะครับใบไม้ต่างๆนะครับนะครับหญ้าแห้งนี่ก็ได้ครับ เอาเอาร่วมกันอย่าเผาถิ่มนะครับจังซี่ครับ พวกหญ้าแห้งนะครับสามารถที่จะเอามาเฮ็ดปุ๋ยหมักได้นะครับสร้างคุณค่านะครับ สำหรับอ่าที่เพื่อน เอฟ ซี เห็นนี่จะเป็น เฮ็ดปุ๋ยหมัก เฮ็ดปุ๋ยหมักนะครับหนึ่งตันนะครับ โดยใส่ฟางนะครับ ฟางเป็นฟ่อนเฮานี่ครับ อ่าซึ่งก้อนหนึ่งหนักอยู่สิบห้ากิโลนะครับ เราจะเฮ็ดหนึ่งตันนะครับ เฮ็ดห้าชั้นนะครับ ซึ่งจะใส่ฟางนะครับ ชั้นละสิบสี่ก้อนนะครับ โดยประมาณนะครับแล้วก็ ขี้งัวนะครับ ขี้งัวนี่ ชั้นละ สี่สิบนะครับสี่สิบกิโล นะครับ หาชั้นนะครับใส่ประมาณสองร้อยกิโลนะครับต่อหนึ่งตันนะครับ อ่าคร่าวๆก็คือ หลังจาก เฮาตรงยี่นะครับ แกะฟางออกนะครับแล้วก็กองชั้นแรกนะครับ เดี๋ยวโหยขี้งัวนะครับ แล้วก็ตามด้วยพ่อดอพ่อดอหนึ่งนะครับ เดี๋ยวพ่อดอหนึ่ง อ่าหนึ่งซองนะครับ จะใส่ได้กับกองปุ๋ยหมักหนึ่งตันนะครับซึ่งจะหด ชั้นละ สี่สิบลิตรนะครับห้าชั้นนะครับ เดี๋ยวจึงได้เข้ามาเบิ่งวิธีการนำกัน นะครับให้เพื่อน เอฟ ซี เบิ่ง สำหรับกองนะครับกะประมาณเมตรห้าสิบนะครับ ความกว้างนะครับ ความกว้างส่วนความยาวนี่ผมเอาสิบเมตร นะครับหรือเพื่อน เอฟ ซี มีพื้นที่ อ่า ตามความเหมาะสมก็ได้ครับ นี่ก็เป็นการเฮ็ดปุ๋ยไปใส่นะครับ เป็นปุ๋ยอินทรีย์หรือว่าปุ๋ยหมักเฮานะครับ เดี๋ยวจังใดจังเบิ่งวิธีการนำกันนะครับ ครับหลังจากที่เฮา อ่ากองฟางนะครับสิบสี่ ฟ่อนนะครับ ครับก็เป็นชั้นแรกนะครับ เป็น เอฟ ซี เบิ่งนะครับ ผม ขั้นตอนต่อไปนะครับก็เดี๋ยว เฮามาโห้ยขี้งัวนะครับเดี๋ยวเป็น อาหารเสริมนะครับของพ่อดอนะครับ พ่อดอหนึ่งนะครับที่เฮาจะ คดนะครับตัวนี้เป็นพ่อดอหนึ่งนะครับ หนึ่งซองต่อหนึ่งตันนะครับต่อวัสดุเพาะเฮาหนึ่งตันนะครับเดี๋ยว ระวังล่อนะครับเดี๋ยวโรยขี้งัวนะครับ ระวังล่อ ให้น้ำเต็มเต็มถังนี่สองร้อยลิตรนะครับ เราจะใส่พ่อดอนะครับพ่อดอหนึ่งซองนะครับ แล้วก็ตักคดนะครับชั้นละสี่สิบลิตรนะครับ ซึ่งผมจะเฮ็ดห้าชั้นนะครับ เป็น เอฟ ซี เบิ้งนะครับ ครับ เดี๋ยวระวังล่อให้น้ำเต็มเดี๋ยวเรามาโรยขี้งัวกันครับ ครับผม ครับหลังจากนั้นก็โรยขี้งัวนะครับ ครับผมให้ทั่วนะครับ ชั้นแรกนะครับ ทับจากฟางนะครับก่อนเราจะ ลดด้วยพ่อดอนะครับ ให้ทั่วนะครับ งัวนี่จะเป็น อาหารนะครับของตัวพ่อดอหนึ่งนะครับ เฮ็ดให้ย่อยสลายนะครับ เป็นขี้งัวที่แห้งนะครับนี่ครับ โรยให้ทั่วนะครับ นี่คือชั้นแรกนะครับโรยให้ทั่วแล้วก็ จังหดด้วย อ่าพ่อดอหนึ่งที่เราละลายน้ำไว้ครับ ครับ เฮ็ดแบบนี้จนครบนะครับหาสั้นครับ เรามาเบิ่ง ขั้นตอนโรยขี้งัว ถ้าเพื่อน เอฟ ซี บ่มีฟางเศษใบไม้ได้ครับเศษหญ้าแห้งได้ครับ หรือว่ามูลสัตว์นี่ก็ถ้าบ่มีขี้งัวก็ใส่เป็น มูลสัตว์อย่างอื่นก็ได้ครับเป็น ขี้หมูขี้ไก่นะครับขี้แพะก็ได้ครับ เฮ็ดให้ย่อยสลายนะครับไว้นะครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่ง การผสมนะครับ อ่าพ่อดอนะครับ ผสมพ่อดอหนึ่งนะครับแล้วจังมา มาหดนี่นะครับ นะครับพ่อดอหนึ่งนะครับที่เราจะ ใส่ผสมกับน้ำสองร้อยลิตรนะครับ นะครับถัง ครับ นี่ น้ำสองร้อยลิตรครับ เป็นน้ำเปล่านะครับ ผสมแล้วพอดอเข้าไปนะครับ หลังจากนั้นก็คนนะครับ คนให้เข้ากับน้ำนะครับให้ละลาย ยังนำไป หดแต่ละชั้นนะครับ เฮ็ดหาชั้นก็ ชั้นละสี่สิบลิตรนะครับ อ่าสี่บ่ลดน้ำนี่ครับ ตัวนี้จะซอยให้ เศษ ใบไม้เศษหญ้าหรือว่าเศษฟางเฮาละลายได้ดีนะครับ โดยใส่อาหารก็คือพวกมูลสัตว์นะครับ เป็นตัวเร่งนะครับให้ พอดอหนึ่งทำงานได้ดีนะครับ นี่เป็นขั้นตอนเดี๋ยวไปโฮสครับ เป็น เอฟ ซี เบิ้งนะครับ การเฮ็ด ปุ๋ยหมัก ปุ๋ยอินทรีย์เข้าไปใส่นะครับ สุดประหยัดนะครับ หนึ่งพัน โลก็จะได้อยู่ประมาณ ห้าร้อยถึงหกร้อย กิโลนะครับเมื่อย่อยสลายนะครับ ถือว่า save ต้นทุนนะครับ ห้าสิบกิโลก็อยู่ที่สามสิบถุงตกถุงหนึ่งแปดสิบบาทนะครับถือว่าถูกนะครับ ต้องเฮ็ดเบิ่งนะครับ ครับขั้นตอนต่อไปก็ เดี๋ยวนำปุ๋ยนะครับ นำ พอดอนะครับนำพอดอหนึ่ง ครับไปหดนะครับ ชั้นแรกนะครับ หดเป็นหนามากครับหดแต่ละชั้น สิบลิตรนะครับทั่วนะครับ ก็แบ่งเป็นสี่ครับผมบัวหนึ่ง กองเฮาสิบเมตรเฮาก็แบ่งเป็นสี่ครับ ประมาณสองเมตรกว่าครับ หดให้ทั่วมาเป็นหนาครับ คือสันแรกครับ สิบลิตรครับ สามสิบลิตรครับบัวรถหนึ่งนี่สิบลิตรครับผม บัวสุดท้ายครับ สี่สิบลิตร เดี๋ยวจึงไปหดชั้นบนให้เปียกคักๆนะครับชั้นแรกนี่เอา ผมๆให้ทั่วสี่สิบลิตรครับ ครับนี่ก็คือ ชั้นแรกนะครับเดี๋ยวเฮากะ กองฟางอีกนะครับสิบสี่ก้อนนะครับขึ้นมาเป็นชั้นสอง แล้วก็เฮ็ดคือเก่าครับโรยขี้งัว แล้วก็หดด้วยพอดอหนึ่ง แล้วก็ชั้นสามชั้นสี่จนครบชั้นห้านะครับ จะคลุมด้วยสแลนนะครับนี่ก็เป็นขั้นตอนของการเฮ็ด ปุ๋ยหมักนะครับ เป็น เอฟ ซี ก็ลองไปเฮ็ดเบิ่งนะครับ ยังไดจังเบิ่งขั้นตอนนะครับ สุดท้ายนะครับคือการคลุมด้วยสแลนนะครับ ครับนี่ก็เป็น กองปุ๋ยหมักที่ เราเฮ็ดได้นะครับห้าชั้นนะครับแล้วก็ ชั้นหนึ่งนะครับชั้นสองชั้นสามชั้นสี่ชั้นห้านะครับหนึ่งตันนะครับ เป็น เอฟ ซี ก็ ลองไปเฮ็ดเบิ่งนะครับเหลือแต่หดน้ำให้เปียกชุ่มแล้วก็ คลุมด้วยผ้าพลาสติกหรือว่าสแลนดำนะครับก็แล้วนะครับ ตัวนี้เป็นการใส่วัสดุนะครับ ที่มีในท้องถิ่นตัวนี้ใส่ฟางนะครับ กองยาวสิบเมตรนะครับ กว้างเมตรห้าสิบนะครับสูงเมตรยี่สิบนะครับ ครับผม ก็จะได้ปุ๋ยหมักอยู่ประมาณห้าร้อยถึงหกร้อยโลนะครับ เฮ็ดเป็นชั้นเป็นชั้นมากนะครับชั้นสุดท้ายโรย อ่าขี้งัวนะครับโรยขี้งัวแล้วก็รดด้วยพ่อดอ รดน้ำให้ชุ่มนะครับ ครับนี่ก็เป็นการเฮ็ดปุ๋ยหมักนะครับจากวัสดุนะครับที่เรามีอยู่ในท้องถิ่นนะครับ บ่ว่าจะเป็นฟางหรือว่าใบไม้เศษใบไม้แห้งหรือว่าหญ้าแห้งนะครับ สำหรับต้นทุนนะครับถ้าเพื่อน เอฟ ซี นะครับมีใบไม้มีฟางแล้วนะครับอยู่ตรงไร่ตรงนาเฮาก็ถือว่า save ต้นทุนนะครับ แล้วก็ถ้าไผมีมูลสัตว์นะครับเลี้ยงงัวไว้นะครับ มีขี้งัวเองนะครับก็สามารถที่จะ save ได้นะครับ สามารถนำมา ผลิตเพื่อลดต้นทุนนะครับ แล้วก็พ่อดอนะครับก็สามารถไปขอได้นะครับกับกรมพัฒนาที่ดินนะครับกรมพัฒนาที่ดินหรือว่าติดต่อผ่านเกษตรอำเภอเฮานะครับ สามารถที่นำมาต่อยอดนะครับผลิตปุ๋ยไปใส่เองนะครับ save ต้นทุนประหยัดนะครับแล้วก็เป็นปุ๋ยอินทรีย์นะครับที่สามารถที่จะ ผลิตใส่เองได้นะครับ คลิปนี้ผมเฮ็ดขึ้นมาก็เพื่อให้เพื่อน เอฟ ซี และเกษตรกรนะครับลองนำไปต่อยอดเบิ่งนะครับ ปรับใส่กับพื้นที่เฮานะครับที่ว่า เฮาสามารถที่จะผลิตนะครับปุ๋ยไปใส่เองได้นะครับจังได๋ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามทางช่อง YouTube นะครับสิทธิพงษ์ศรีวงศาด้วยนะครับฝากไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ